สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมฝักบัวค่ะ ซึ่งขนมนี้นะคะเป็นขนมที่คุณสามีชื่นชอบมากๆเลยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะ กล้วยหอมค่ะ เอจะนำกล้วยหอมนะคะ ลงไปปั่นในน้ำนะคะ กล้วยหอมครึ่งลูกนะคะ ซึ่งกล้วยหอมเนี่ยจะเป็นส่วนที่ช่วยให้ขนมฟูโดยธรรมชาตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ผงฟูเลยค่ะ ครึ่งลูกนะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ชอบทานขนมฝักบัวมากๆ แต่ว่าทำกินเองทีไรก็ไม่ขึ้นฟูสักทีนะคะ อันนี้เป็นผงใบเตยนะคะ เอใช้ใบเตยแห้งนำมาปั่นเก็บไว้นะคะ ซึ่งเอจะใช้ผงใบเตย เพราะว่าการทำขนมฝักบัวสูตรเนี้ยต้องจำกัดปริมาณน้ำจริงๆค่ะ ถ้าน้ำเยอะไปขนมก็จะไม่ออกมาสวยนะคะ แล้วก็ปั่นกับน้ำที่เราปั่นกล้วยหอมไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเทพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปผสมแป้งกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นตาชั่งที่เอใช้ในการชั่งแป้งในการทำขนมหรือทำอาหารนะคะ เป็นตาชั่งทำอาหารนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้หรือว่าไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าได้ค่ะ บางคนถามว่าวิธีการใช้ตาชั่งทำยังไงนะคะ เราวางภาชนะที่เราจะใช้นะคะ วางบนตาชั่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กด Set Zero ค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะชั่งแป้งอย่างแรกแล้วนะคะ แป้งชนิดแรกที่เราจะใช้ก็คือแป้งเค้กนะคะ ส่วนตัวเอใช้แป้งบัวแดงนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้แป้งอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ใช้แป้งเค้ก 125 กรัมนะคะ 125 กรัมนะคะ เสร็จแล้วกด Set Zero ค่ะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมใส่แป้งตัวต่อไปค่ะ แป้งตัวต่อไปเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า 100 กรัมค่ะ หลังจากที่เราชั่งแป้งข้าวเจ้าได้ 100 กรัมแล้วนะคะ กด set zero อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมใส่น้ำตาลต่อไปนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายนะคะ ชั่งน้ำตาลทราย 200 กรัมค่ะ ชั่งน้ำตาลทรายครบ 200 กรัมแล้ว กด set zero อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เกลือนะคะ เราจะหยิบเกลือใส่ลงไปแค่จำนวนเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ เพื่อชูความหวานของน้ำตาลนะคะ ให้มีรสชาติเข้มข้นมากขึ้นค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราจะใส่ของเหลวกันแล้วนะคะ เติมใบเตยกล้วยปั่นที่เราปั่นไว้นะคะ ลงไป 250 กรัมค่ะ อย่าให้ขาดให้เกินนะคะ ให้เป็น 250 กรัมเป๊ะๆค่ะ ถ้าหากว่าเกินมาเท่าไหร่นะคะ เราก็ตักออกหรือว่าใช้ส่วนผสมตัวอื่นให้น้อยลงนะคะ อันนี้เอเกินมา 3 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเอจะลดกะทิลงนะคะ ให้เป็น 250 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไป 65 กรัมค่ะ วันนี้เอใช้กะทิกระป๋องแทนกะทิสดนะคะ เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเราไม่มีกะทิสดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ตัวแป้งที่ได้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆนมข้นค่ะ จะไม่เหลวแล้วก็จะไม่ข้นจนเกินไปนะคะ ถ้าหากสีที่ได้ยังไม่สวยเราสามารถหยอดสีเขียวเพิ่มลงไปได้ค่ะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วนะคะ ขนมดอกบัวเราไม่ต้องการให้สีเขียวจัดนะคะ เราก็ให้เป็นสีเขียวอ่อนๆพองามค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไปกรองค่ะ เพื่อที่จะได้เนื้อขนมที่นวลแล้วก็เนียนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้อย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ หลังจากแช่ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ เราก็มาตั้งกระทะเตรียมทอดขนมกันเลยค่ะ เราจะรอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ปรับไฟลงเป็นไฟอ่อนค่ะ วิธีการทอดนะคะ จะค่อนข้างต้องใช้ความใจเย็นพอสมควรนะคะ เพราะว่าเราจะทอดไฟที่ร้อนๆไม่ได้นะคะ ขนมจะไหม้ค่ะ เราจะนำไปทอดในกระทะใบเล็กที่มีก้นเป็นหลุมนิดนึงนะคะ ถ้าทอดในกระทะแบบกระทะเทฟลอนนะก้นขนมจะไม่สวยนะคะ แล้วก็จะทอดได้แค่ครั้งละ 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ จึงต้องใช้ความใจเย็นนิดหนึ่งสำหรับขนมฝักบัวนะคะ ขนมฝักบัวพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราจะเห็นว่าตัวขนมนะคะ จะเป็นเส้นใยที่สวยงามมากๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย